คราวนี้ นะจะมาพูดเรื่องชาวราศีตุลในปีหน้านะครับ ชาวราศีตุลนะครับ สัญลักษณ์ของคนราศีตุลก็คือ ตาช่างนะ ตาช่างนะครับนะในปี 2565 นะตาช่างหมายถึงผู้ทรงคุณธรรมนะเป็นคนที่ มีสัจธรรมมีคุณธรรมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ นะไม่ชอบคนโกหกนะ เป็นราศีธาตุลมชั้นหนึ่งเพศชายเลขประจำราศีคือเลข6นะครับนะเป็นธาตุลมนะ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเมื่อเทปที่แล้วที่บอกว่า ศุกร์ของคน ราศีพฤษภนะเป็นธาตุดินเพศหญิง ศุกร์ของคนราศีตุลเป็นธาตุลมเพศชายนะครับก็จะคนละอารมณ์คนละแบบกันนะครับ ภาพใหญ่ของคนชาวราศีตุลจะมีอาทิตย์กำเนิดอยู่ที่ราศีตุลนะฮะอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนี่ยโดยกำลังของมันแล้วเนี่ยกำลังจะปลายฝนต้นหนาวนะครับกำลังจะเข้าหน้าหนาวนะคนราศีตุลนะครับนะเกิดประมาณเดือนตุลาคมนะ ก็ มีกำลังพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นนิดเพราะว่ามันเข้าหนาวแล้วนะพระอาทิตย์จะไม่ค่อยมีบทบาทนะครับ นะแล้วก็ ภาพใหญ่ของคนราศีตุลก็คือจะมีดาวมฤตยูเนี่ย นะเล็งลงมาที่พระอาทิตย์นะมฤตยูจะมาเล็งอาทิตย์นะมันอยู่ตรงนี้7ปีเต็มๆนะเดี๋ยวก็จะมีเรื่องราวใหญ่โตโมโหลานหลายเรื่องเลยสำหรับคนชาวราศีตุลนะครับ นะเขาบอกว่า คนราศีตุลนอกจากจะมีเสาตั้งฉากอยู่ที่ภพพันธุมีพฤหัสอยู่ตรงนั้นมาปีหนึ่งแล้วเสาอยู่มา2ปีแล้วนะครับ นะแล้วเดี๋ยว ดาวก็จะยกจะย้ายจะเปลี่ยนแปลงกันอุตลุดไปหมดเลยนะครับก็คือราหูนะก็จะมาอยู่ร่วมมฤตยูเล็งลงมาที่พระอาทิตย์นะครับ นะแล้วดาวพฤหัสก็จะยกย้ายหนีไปเสาร์ก็จะยกย้ายหนีไปคนชาวราศีตุลเนี่ยจะมีผลกระทบหลายเรื่องมากเลยนะฮะฉะนั้นเป็นคนที่มีเรื่องราวเยอะที่สุดก็คือคนราศีตุลนะครับ <coughs> ก็บอกว่าการงานการเงินของชาวราศีตุลนะครับลิงปีงูเล็กนะ ปีหมูปีเสือปีลิงปีงูเล็ก ปีหน้าเป็นปีชงนะทั้งที่ปีหน้ามันเป็นปีเสือนะ แต่เสือปีหน้านี่ชงตัวเอง 75% นะครับ นะปีหมูชง 50% ปีวอกชง 100% ดังนั้นแล้วเนี่ยนะปีหน้านี่นะตั้งแต่4 กุมภาพันธ์นะฮะ2565 ไปแล้วเนี่ยนะครับ ชง 100% นะครับต้องแก้ชงนะครับไม่งั้นมีปัญหาแน่นอนเลยเรื่องอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณนะเกิดเดือนตุลาด้วย คุณเกิดใน4ปีนักษัตริย์นี้ก็คือคุณเกิดปีหมูด้วยปีขานด้วยปีวอกด้วยปีงูเล็กด้วยเนี่ยนะปีลิงปีงูด้วยนะ รับรองว่ามีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่า108นะมันเล็งกันนะ แล้ว7เนี่ยเอื้อมถึงนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับมีปัญหาแน่นอนต้องไปทำพิธีนะครับต่ออายุสืบชะตานะครับนะแล้วก็ ไปที่วัดจีนดังๆนะ ทำพิธีแก้ชงนะแล้วก็ถ้าเป็นแบบไทยเนี่ยนะก็ต้องไปซื้อโลงศพไร้ญาตินะครับบริจาคให้กับ ก็เรียกว่าอะไร คนที่ไม่มีเงินเนี่ยนะก็มาเอาศพไร้ญาติไปหรือว่าซื้อผ้าห่อศพก็ได้นะซื้อผ้าขาวห่อศพก็ได้บริจาคเงินให้ปอเต็กตึงก็ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้นะครับ อันนี้ต้องทำนะเพราะว่า ราศีอื่นที่พูดมาตั้ง6ราศีนั่นน่ะ มันยังไม่ร้ายแรงเท่ากับ คนราศีเมษกับคนราศีตุลนะครับ คนราศีเมษ08กุมลักษณ์นะ7เอื้อมถึงคนราศีตุล มฤตยูราหูเล็งอาทิตย์นะครับแล้วก็7เอื้อมถึง <laughs> มีตรีโกณถึง <laughs> นะแล้วยังจะต้องมาเจอปีชงอีกนะครับต้องลำบากเยอะเลยนะครับ เขาบอกว่าบุคคลใดก็ตามที่เกิด ปีนักษัตริย์4ปีนี้นะครับปีหมูปีเสือปีลิงปีงูนี่นะจะมีความยากลำบากในการทำมาหากินหากินไม่พอใช้ขัดสนนะขัดสนเงินทองนะ ไปจนถึงกลางปีหน้าไปแล้วเนี่ยนะ ของปี2566นู่นเลยนะก็คืออีก2ปีนะ ก็คือจากปีเสือไปปีกระต่ายนะปี66 5มันจะยกเข้าเมษไปอยู่กับ08ก็คือ085เล็ง1ทีนี้แหละนะก็เหมือนกับว่า ฟ้าเปิดคนกำลังวัยเรียนอยากจะเรียนต่อไปเรียนต่อได้เลยคนอยากไปต่างประเทศไปได้เลยคนที่จะ ตกงานมานานหรือมีปัญหาเนี่ยนะข้ามไป2ปีเลยถึงจะพ้นเคราะห์เอาง่ายๆนะครับปี2565เป็นปีแห่ง เขาเรียกว่า มีปัญหานะเราอย่าไปซ้ำเติมเยอะนะคือมีปัญหาแล้วกันนะ นะก็ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากที่จะมีปัญหาในเรื่องของรายจ่ายรายรับไม่สมดุลเนี่ยนะครับ ถ้าเราควงสองกะ ได้ก็ควงสองกะถ้าเราไม่มีงานทำเราก็ไปหาอะไรมาขาย ที่ยอดนิยมเลยนะฮะสุดฮิตเลยก็คือขายหมูยอขายหมูปิ้งนะ นะครับขายไก่ทอดพวกนี้ง่ายๆพอครับอาหารตามสั่งอย่าทำอย่าริทำอย่าหาทำ ไม่มีปัญญาที่จะมาตุนของไม่มีปัญญาทำกับข้าวหลายๆแบบนะครับทำออกมาไม่รู้จะขายหมดหรือเปล่าอร่อยหรือเปล่าไม่รู้ แต่หมูทอดนะครับนะ หมูปิ้งนะไก่ย่างนะครับ นะขายได้แน่นอน <laughs> ไม่มีปัญหานะครับ ขายดีด้วยนะครับก็ถือว่ารอฟ้าเปิดสวรรค์เปิดนะครับปี66นู่นเนี่ยนะเป็นปีกระต่ายถึงจะพ้นเคราะห์นะครับของคนราศีตุลนะ เรื่องความรักก็เหมือนกันนะความรักนี่นะ ตามตำราเลยเนี่ยศูนย์ตัวเดียวเนี่ยนะเข้ามาในภพปัตตนิอยู่ราศีเมษเล็งพระอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แล้วเสียหายหนัก ยังมาเจอราหูอีกนะครับก็คือกลางปีหน้าเป็นต้นไปปี2565กลางปีหน้าเป็นต้นไปราหูร่วมมฤตยู เป็น double พินทุบาทคำว่า double พินทุบาทก็คือบาปประเคราะห์ใหญ่2ตัวเลยที่เป็นเป้งๆเลยนะครับมาเล็งนะครับคนชาวราศีตุลนะครับ พอมาเล็งคนชาวราศีตุลเนี่ยมีปัญหาแน่นอนครับมีปัญหาแน่นอนนะครับ ก็เอาเป็นว่า คนที่อยู่ในวัยรักวัยเรียนนะครับนะอยากมีแฟนเนี่ยนะครับก็ยังไม่ต้องมีนะยังไม่ต้องมีนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องคู่นะครับ แฟกซ์มาส่งของโทรมาตามนะครับ <laughs> ปล่อยมันดังไปก่อน นะครับปล่อยมันดังไปก่อน ครับ โชคลาภไม่ต้องถามหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ พอดีแฟดมาส่งของพอดีนะเอาเป็นว่าโชคลาภสุขภาพไม่ดีนะมีปัญหานะก็คือไม่ต้องเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยมีระวังเรื่องปวดท้องปวดไส้ปวดไส้ติ่งนะปวดหัวปวดตาไมเกรนความดันสูงยิ่ง <coughs> ถ้ามีอายุด้วยก็จะยิ่งลำบาก ก็โดยเฉพาะเมษาพฤษภาของทุกปีเนี่ยคนชาวราศีเมษเนี่ยนะครับกับราศีตุลเนี่ยนะครับพระอาทิตย์มันจะเข้าไปอยู่ที่ราศีเมษดังนั้นและมันก็จะมีปัญหาเพราะมันมีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะครับคนมีโรคประจำตัวก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับก็จบการทายของชาวราศีตุลแต่เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ